ผมเจอเธอครั้งแรก ริมถนนสุขุมวิท เธอสวยจนผมหายใจไม่ออก แต่แล้วคำพูดหนึ่งจากโต๊ะข้าง ฮ่าฮ่าทำให้โลกทั้งใบของผมพังลงในพริบตา สาวประเภทสองเหรอ หัวใจผมเต้นแรง ผมควรเดินหนีหรือยอมรับความจริงในหัวใจ บ่ายวันหนึ่ง แสงแดดสาดลงบนถนนสุขุมวิท เสียงรถยนต์ดังระงม กลิ่นควันและอาหารริมทางคลุ้งในอากาศ ผมเดินลัดเลาะผ่านผู้คน เหงื่อไหลลงข้างแก้ม หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ไม่ใช่เพราะอากาศร้อน แต่เพราะเธอ หญิงสาวในชุดเดรสสีแดงสด ริมฝีปากแดงฉ่ำ ดวงตาคมกริบ เธอยิ้มให้ผม รอยยิ้มละลายหัวใจ ผมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงรอบข้างหายไป เธอเอ่ยทักเสียงหวาน คุณชื่ออะไรคะ ผมตอบทั้งที่ลิ้นแทบพันกัน ผมชื่อนนท์ครับ เธอหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงคล้ายระฆังใส ผมรู้สึกเหมือนฝัน ทุกอย่างสวยงามเกินจริง เรานั่งร้านกาแฟด้วยกัน กลิ่นกาแฟยอผมจ้องตาเธอ เหมือนหลุดเข้าไปในจักรวาลลึกลับ เธอเล่าเรื่องชีวิต มีบางสิ่งแปลก บางอย่างไม่สอดคล้อง แต่มันทำให้เธอน่าค้นหา เธอยกแก้วขึ้นจิบ แสงแดดสะท้อนเล็บสีชมพูอ่อน นิ้วมือเรียวยาว ท่าทางสง่างาม ผมรู้สึกผ่อนคลาย แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงหนึ่ง จากโต๊ะข้าง ฮ่าฮ่าสาวประเภทสองคนนี้สวยเนอะ หัวใจผมหล่นวูบภาพทุกอย่างในหัวสั่นคลอน ผมหันกลับไปมองเธอ สายตาเธอหลบเลี่ยง ใช่เธอกระซิบเบา ฮ่าฮ่าฉันเกิดมาเป็นผู้ชาย อากาศรอบตัวเย็นลงทันที เหมือนห้องทั้งห้องไม่มีออกซิเจน เสียงจังหวะหัวใจดังขึ้น เหมือนกลองรัวในอก กลิ่นกาแฟที่เคยหอม กลับขมปนกลิ่นเหงื่อ มือนั้นที่ผมเคยชื่นชม กลายเป็นสิ่งที่ผมไม่แน่ใจว่าจะสัมผัสได้อีก ผมลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่าเธอมองตามด้วยแววตาว่างเปล่า ริมฝีปากที่เคยยิ้ม ตอนนี้สั่นไหวเล็กน้อย ผมหันหลัง ก้าวเท้าไปข้างหน้า แต่ขากลับหนักอย่างไม่น่าเชื่อ เสียงเมืองยังคงดัง ผู้คนยังคงเดินผ่าน แต่ภายในใจผม มันเงียบเกินจะบรรยาย ผมเดินออกจากร้าน แต่ละก้าวเหมือนจมหายลงในทราย เสียงฝีเท้าของตัวเองดังชัด เหมือนทั้งโลกเงียบเพื่อฟังแค่ผม แสงแดดยังคงส่องจ้า แต่ผมรู้สึกราวกับอยู่ใต้เงามืด ลมหายใจติดขัด ราวกับมีบางอย่างกดทับอก ผมหยุดยืนหน้าร้าน ใจหนึ่งอยากหันกลับไป อีกใจบอกให้เดินหนีไปให้ไกล ภาพใบหน้าเธอลอยเข้ามาในหัว ริมฝีปากแดงสดนั้น ดวงตาที่เคยมองผมด้วยแววอ่อนโยน เสียงหัวเราะหวานที่ยังดังก้องในหู ทุกอย่างจริงเกินกว่าจะลืม แต่ความจริงที่ผมเพิ่งได้รู้ มันหนัก หนักจนผมหายใจไม่ออก ผมนั่งลงบนเก้าอี้ม้านั่งริมฟุตบาท เสียงรถราวิ่งผ่าน เสียงพ่อค้าแม่ค้าเรียกลูกค้า แต่ผมไม่ได้ยิน ผมเห็นเธอยืนอยู่ที่หน้าร้าน ดวงตาเธอแดงก่ำ มือเธอกำแน่นอยู่ข้างตัว เธอไม่ได้ตามมา เธอแค่มอง มองผมเหมือนคนที่ทำผิด เหมือนคนที่ทำให้เธอเสียใจ หรือผมเองกันแน่ ที่กลัวจนไม่กล้ามองเข้าไปในตาเธออีก ผมหลับตา พยายามจัดระเบียบความคิด แต่ทุกครั้งที่พยายามเรียบเรียง สิ่งที่เห็นกลับกลายเป็นภาพตอนเธอยิ้มให้ผม มันอบอุ่น มันจริงใจ มันไม่เคยหลอก แล้วอะไรที่ทำให้ผมกลัว แค่เพราะเธอเคยเป็นผู้ชายนั้นหรือ แค่เพราะความจริงที่ไม่ตรงกับความคาดหวังของผม ผมหยิบโทรศัพท์ จะแชทหาเพื่อน แต่พิมพ์อะไรไม่ออก นิ้วผมสั่น หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด เสียงลมหายใจตัวเองฟังดูหอบเหนื่อย เหมือนวิ่งหนีมาไกล ทั้งที่แค่เดินหนีจากเธอไม่กี่ก้าว เวลาผ่านไปช้า ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อย แสงทองอ่อนๆสาดลงบนทางเดิน แต่มันไม่อุ่นอีกแล้ว ผมลุกขึ้น เดินกลับไปที่หน้าร้าน ใจเต้นแรงกว่าเดิม เหมือนจะระเบิดออกมา เธอยังอยู่ที่เดิม แต่กำลังจะเดินจากไป ผมรีบเร่งฝีเท้า มือเย็นเฉียบ ปากแห้งผาก เดียว เสียงผมดังออกมาเอง เธอหยุดเดิน หันกลับมาช้า ฮ่าฮ่าดวงตาเธอยังคงเศร้า แต่ไม่หลบอีกแล้ว เธอจ้องผม เหมือนจะถามว่าผมจะพูดอะไร ผมเดินเข้าไปใกล้ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ทุกคำที่คิดไว้ หายไปหมด ผมตกใจ ผมพูดเบา ฮ่าฮ่าเธอพยักหน้า ไม่พูดอะไร มันไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี ผมพูดต่อ มันแค่ ผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน เธอยิ้มจาง ฮ่าฮ่าแต่รอยยิ้มนั้นปวดร้าว เหมือนคนที่เคยโดนซ้ำมาไม่รู้กี่ครั้ง แต่ก็ยังพยายามยิ้ม ฉันเข้าใจ เธอตอบเบา ฮ่าฮ่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับได้ ผมกลืนน้ำลาย เสียงดังในคอ ใจผมเจ็บ ไม่ใช่เพราะความจริงของเธอ แต่เพราะความกลัวในตัวผมเอง มันทำให้ผมเกือบเสียเธอไป ผมไม่รู้ว่าผมควรรู้สึกยังไง ผมสารภาพ แต่ผมรู้ว่าตอนอยู่กับคุณผมมีความสุข เธอเงียบ ฟังผมพูด ดวงตาเธอเริ่มสั่นไหว ผมไม่ได้รักคุณเพราะคุณเป็นผู้หญิง แต่เพราะคุณเป็นคุณ เธอเบิกตากว้าง ริมฝีปากอ้าค้าง เหมือนจะพูดอะไร แต่เสียงไม่ออก น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงข้างแก้มเธอ เธอยิ้มทั้งน้ำตา ไม่ใช่รอยยิ้มเศร้า แต่เป็นรอยยิ้มที่โล่งใจ เธอเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมาแต่จมูก ผมรู้สึกอบอุ่น แม้อากาศรอบตัวจะเย็นลง ขอบคุณนะ เธอพูดเบา ฮ่าฮ่าที่ไม่เดินหนีไปตลอด ผมไม่ตอบ แค่จับมือเธอ มือที่ผมเคยลังเล วันนี้ผมจับมันแน่นกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่าเราเดินเคียงข้างกัน ท่ามกลางผู้คนที่ไม่รู้เรื่องราวของเรา เสียงเมืองยังวุ่นวาย แต่ในใจผมเงียบสงบ มันยังไม่ง่าย ยังมีคำถามมากมาย แต่ผมไม่กลัวอีกแล้ว เพราะตอนนี้ผมรู้แล้วว่ารักคืออะไร ไม่ใช่แค่เพศ ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ แต่คือหัวใจ หัวใจที่กล้าเผชิญความจริง และยอมรับความงดงามที่แตกต่าง และผมกำลังเรียนรู้ที่จะรัก ในแบบที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เรานั่งลงที่ม้านั่งริมถนน แสงเย็นของยามเย็นทอดเงายาวบนพื้นทางเท้า ลมพัดเบาๆพาเสียงเพลงจากร้านริมทางมาด้วย เธอยังจับมือผม มืออุ่น นิ่ง แต่ไม่แน่นเกินไป เหมือนเธอก็กลัวว่าผมจะปล่อย ผมหันไปมองเธอ แสงแดดอ่อนส่องผ่านเส้นผมของเธอ ดวงตาคู่นั้นยังคงเปล่งประกาย แต่ผมสังเกตเห็นความระแวดระวังซ่อนอยู่ เธอไม่มั่นใจในผม และผมเข้าใจดี คุณชื่ออะไรนะ ผมถามอีกครั้ง เสียงผมเบาราวกระซิบ เธอยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มเศร้า แต่เป็นยิ้มจริงใจ พิมพ์ค่ะ เสียงเธอนุ่มละมุน พิมพ์ ผมพูดชื่อเธอซ้ำ ชื่อของเธอดังสะท้อนในหัวผม มันไม่ใช่แค่ชื่อ แต่มันคือการยอมรับตัวตนของเธอทั้งหมด เธอหันมามองผม จ้องลึกเข้าไปในดวงตา คุณไม่ต้องฝืนใจก็ได้ ผมส่ายหน้า ผมไม่ได้ฝืน ผมแค่ยังสับสน แต่ผมไม่อยากหนี เธอหลับตา เหมือนเก็บคำพูดไว้ในใจ เงียบไปสักพัก ก่อนจะเอ่ยเสียงเบา คุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนสำหรับฉัน ทุกครั้งที่ฉันเปิดใจบอกความจริงกับใคร ส่วนใหญ่เขาจะลุกขึ้นแล้วจากไป เสียงเธอสั่น แต่เธอพยายามพูดให้ชัด แต่คุณแค่เดินออกไปไม่กี่ก้าว แล้วคุณก็หันกลับมา ผมจับมือเธอแน่นขึ้นเล็กน้อย เธอกำลังสั่น ไม่ใช่เพราะลม แต่เพราะความรู้สึกในใจ ผมไม่เคยเจอใครแบบคุณ ไม่ใช่เพราะคุณเคยเป็นผู้ชาย แต่เพราะคุณกล้าบอกความจริง กล้ามองผมในตาแล้วพูดในสิ่งที่คนอื่นซ่อน เธอหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะที่ไม่เหมือนตอนแรกที่เราพบกัน มันไม่ใช่เสียงหวานลอย ฮ่าฮ่า แต่มันจริง อบอุ่น และเปราะบางในเวลาเดียวกัน ฉันเคยอยากเป็นคนอื่น เธอสารภาพ ฉันเคยอธิษฐานให้ตื่นขึ้นมาแล้วกลายเป็นหญิงแท้ เพียงเพื่อจะถูกรักเหมือนคนทั่วไป คำพูดของเธอเข้าใจผม เหมือนลมเย็นที่ตัดผ่านกลางอก ผมไม่รู้จะพูดอะไรตอบ เพราะไม่มีคำใดที่พอจะเยียวยาได้ ผมแค่ขยับเข้าใกล้เธออีกนิด ยกมืออีกข้างวางลงบนมือเธอ สองมือทับกัน นิ่ง และปลอดภัย ผมมองถนนเบื้องหน้า รถยังคงแล่นผ่าน แสงไฟเริ่มเปิด ผู้คนเดินจูงมือกัน เหมือนหนังรักที่ไม่มีบทพูด ผมกลัวเหมือนกัน ผมสารภาพ กลัวว่าผมจะผิดจากที่คนอื่นคาดหวัง กลัวว่าผมจะถูกรังเกียจเพราะรักคุณ พิมพ์พยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า เธอเข้าใจ ไม่ต้องอธิบายมาก แค่แสดงออกว่าเธออยู่ตรงนี้ แต่ผมก็รู้ว่าถ้าผมไม่กล้ารักคุณ ผมจะเสียคุณไปตลอดกาล และนั่นคือสิ่งที่ผมกลัวที่สุด เสียงรถตุกๆแล่นผ่าน คนขับตะโกนเรียกลูกค้า เสียงหัวเราะของเด็กนักเรียนแว่วมา แต่ผมกับพิมพ์ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ในโลกของเรา เล็ก เงียบ และซื่อตรง คุณพร้อมจะเดินไปด้วยกันไหม ผมถาม น้ำเสียงผมสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะไม่มั่นใจ แต่เพราะใจเต้นแรง พิมพ์เงียบไป เธอหันไปมองถนน เหมือนกำลังอ่านอนาคตบนแสงไฟ แล้วเธอก็หันมามองผม ดวงตาเธอแน่วแน่ ถ้าคุณกล้าพอที่จะยืนข้างฉัน ฉันก็จะกล้าพอที่จะรักตัวเอง คำพูดนั้นไม่หวาน ไม่โรแมนติกแบบในนิยาย แต่มันคือความจริงที่สุด จริงจนผมแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ผมพยักหน้า ผมจะยืนข้างคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราเดินออกจากม้านั่ง มืดเริ่มคลุมถนน แต่ไม่ใช่ความมืดที่น่ากลัว มันคือความมืดที่เต็มไปด้วยแสงไฟเล็ก ฮ่าฮ่า จากร้านริมทาง จากหน้าร้านอาหาร จากแสงไฟท้ายรถ เราจูงมือกัน ผู้คนบางคนมอง บางคนไม่สนใจ บางคนกระซิบกับเพื่อนข้าง ฮ่าฮ่าแต่เรายังเดินต่อ ไม่ได้หยุด ไม่ได้หลบสายตาใคร พิมพ์ยิ้ม ยิ้มของคนที่ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง และผมก็ยิ้มตอบ ยิ้มของคนที่พร้อมจะยืนอยู่ข้างเธอ เรายืนรอไฟแดง เสียงเครื่องยนต์ดังอยู่ข้างหู แสงสีแดงจากสัญญาณสะท้อนใบหน้าของเรา ผมเอื้อมมือไปทัดผมให้เธอ นิ้วผมสัมผัสแก้มเธอเบา ฮ่าฮ่าผิวเธออุ่น หัวใจเธอเต้นเร็วพอๆกับผม เธอพูดว่า นี่คือครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงจริงๆ ผมตอบ คุณไม่ต้องเป็นผู้หญิงให้ผมรัก คุณแค่เป็นพิมพ์ก็พอแล้ว แสงเขียวขึ้น เราก้าวเดิน ฝ่าเสียง ฝ่าคำพูด ฝ่าความกลัวทั้งหมดที่เคยมี เราไม่รู้อนาคต ไม่รู้จะต้องเจอกับคำถาม คำสบประมาท หรือสายตาแบบไหนอีกบ้าง แต่เรารู้แค่ว่า ในวินาทีนั้น เราไม่เดินคนเดียวอีกต่อไป เราข้ามถนนไปพร้อมกัน เสียงรองเท้ากระทบพื้นสลับกันอย่างสม่ำเสมอ เป็นจังหวะที่ไม่เร็วไม่ช้า เหมือนกับหัวใจของเราที่เริ่มเดินไปในทิศทางเดียวกัน บนอีกฟากหนึ่งของถนน ร้านค้าต่างๆเปิดไฟสว่าง กลิ่นอาหารลอยมาตามลม ไก่ย่างหมูปิ้งลูกชิ้นทอด มันผสมกันจนชวนหิว พิมพ์ยิ้มหันมามองผม หิวไหม เธอถามพร้อมชี้ไปที่ร้านส้มตำเล็กๆริมทาง ผมหัวเราะเบา ฮ่าฮ่าหิวสิ เราเดินเข้าไปในร้าน โต๊ะไม้เก่าๆวางเรียงกันอย่างไม่เป็นระเบียบ พัดลมตัวเล็กหมุนเอื่อยๆตรงมุมผนัง แม่ค้าสวมผ้ากันเปื้อนลายสตรอเบอรี่กำลังตำส้มตำในครกเสียงดัง นั่งตรงนี้ไหม พิมพ์ถาม ผมพยักหน้า เรานั่งลงที่โต๊ะริมสุด มุมที่ไม่ค่อยมีใครนั่ง ลมพัดผ่านช่องหน้าต่าง กลิ่นมะละกอและน้ำปลาร้าลอยมาแต่จมูก เธอสั่งอาหารด้วยสำเนียงมั่นใจ แสดงให้เห็นว่าเธอคุ้นเคยกับที่แบบนี้ดี ผมนั่งฟังเธอพูดกับแม่ค้า สังเกตวิธีที่เธอยิ้ม วิธีที่เธอใช้น้ำเสียงอ่อนน้อม มันไม่มีอะไรเสแสร้ง ไม่มีอะไรที่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าเธอเป็นอะไร เธอคือเธอ นั่นคือทั้งหมด อาหารมาเสิร์ฟ จานส้มตำสีสันสดใส ข้าวเหนียวร้อน ฮ่าฮ่า ไก่ย่างหนังกรอบส่งกลิ่นหอมฉุย เรากินด้วยกัน เธอหัวเราะเมื่อผมเผลอกัดพริกเข้าไปเต็มคำ น้ำตาไหลแต่ยังฝืนยิ้ม เธอยื่นน้ำให้ มือเธอสั่นนิด ฮ่าฮ่า แต่ไม่ใช่เพราะกลัว มันคือความเกรงใจ แบบที่คนเคยถูกปฏิเสธจนเคยชินมักมีติดตัว ผมรับแก้วมา แต่มือนั้นเบาๆแล้วยิ้ม ขอบคุณครับ คำสั้น ฮ่าฮ่าแต่เธอเข้าใจความหมาย เพราะแววตาเธอเปลี่ยนไป จากความระแวดระวัง เป็นความสบายใจ เราคุยกันเรื่องธรรมดา หนังที่ชอบเพลงที่ฟัง เรื่องตลกในวัยเด็ก และเรื่องฝันในอนาคต เธอบอกว่าอยากเปิดร้านเสื้อผ้าที่ออกแบบให้ผู้หญิงทุกคน ไม่ว่าจะเกิดมาแบบไหนก็ตาม ผมนิ่งไปเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มแล้วพยักหน้า ฟังดูเท่มากเลย เธอยิ้มจนตาแทบปิด เหมือนเด็กที่เพิ่งได้รับคำชมจากครูคนโปรด ผมหยิบกระดาษทิชชู่เช็ดปาก แล้วมองเธออีกครั้ง แสงจากหลอดไฟนีออนข้างบนสะท้อนผิวเธอเป็นประกาย ไม่มีใครในร้านมองเราแปลก ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีความเงียบผิดปกติ หรือบางที มันอาจจะมี แต่เราไม่สนใจแล้ว หลังจากจ่ายเงิน เราลุกจากโต๊ะ เดินกลับสู่ถนนที่เริ่มมืดลง ร้านค้าต่างๆ เริ่มปิด บางแห่งหรี่ไฟ บางแห่งม้วนผ้าใบลง แต่แสงจากเสาไฟยังส่องอยู่ เราหยุดที่หน้าร้านดอกไม้ริมทาง เธอหยิบดอกมะลิเล็กๆ มาดม แล้วหันมายื่นให้ผม ดอกนี้หอมดีนะ เธอพูดเบา ฮ่าฮ่าผมหยิบมารับ กลิ่นหอมอ่อนๆลอยเข้าจมูก กลิ่นที่ไม่ฉุนไม่จัด แต่นุ่มนวล เหมือนเธอ เหมือนค่ำคืนนี้ เหมือนความรักของผม เราเดินต่อ ผ่านป้ายรถเมล์ผ่านนักเรียนหญิงที่หัวเราะคิกคัก ผ่านคู่รักที่นั่งพิงกันบนม้านั่ง ผมถามเธอ กิน ตอนที่คุณบอกความจริงกับผม คุณกลัวไหม เธอเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ กลัวมาก ฉันกลัวทุกครั้งที่ต้องบอกใคร กลัวว่าจะถูกมองด้วยสายตารังเกียจ กลัวว่าจะเสียคนที่ฉันรัก เธอหยุดเดิน หันมามองผม แต่ฉันก็รู้ว่าถ้าไม่บอกความจริง ฉันจะไม่มีวันรู้ว่าใครรักฉันในแบบที่ฉันเป็นจริงๆ เธอพูดจบ ผมรู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างพังลงในใจ กำแพงบางอย่างที่เคยตั้งไว้เพื่อความสบาย เพื่อภาพลักษณ์ เพื่อความถูกต้องในสายตาคนอื่น มันพัง เงียบ ฮ่าฮ่าแต่สิ้นเชิง ผมก้าวเข้าไปใกล้เธอ ยกมือจับไหล่เบา ฮ่าฮ่าเธอเงยหน้าขึ้น ตาเธอแดง แต่ไม่ร้องไห้ ผมดีใจที่คุณเลือกจะพูด เพราะตอนนี้ ผมมั่นใจแล้วว่าผมรักคุณ คำพูดนั้นหลุดออกมา โดยไม่ทันได้คิด ไม่มีแผน ไม่มีจังหวะพิเศษ แค่จริง พิมพ์ยืนนิ่ง ริมฝีปากเธอสั่นน้อย ฮ่าฮ่าเหมือนเธอกำลังเก็บคำตอบไว้ในอก แล้วเธอก็ยิ้ม ไม่พูดอะไร ไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะแววตาเธอตอบหมดแล้ว เธอยกมือจับมือผม นิ้วเธอประสานกับนิ้วผม แน่น มั่นคง เสียงเมืองยังคงวุ่นวาย แต่ในห้วงเวลานั้น เราอยู่ในโลกของเรา โลกที่มีความกลัวความจริงและความรัก และผมรู้ว่า ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร คืนนี้ผมได้พบความกล้าหาญในตัวผู้หญิงคนหนึ่ง และในตัวผมเอง และในความเงียบที่รายล้อม หัวใจเราทั้งสองกำลังเต้นในจังหวะเดียวกัน หลายเดือนผ่านไป ฤดูฝนมาแทนที่แดดแรงของวันนั้น ท้องถนนในกรุงเทพเปียกชื้น แสงไฟสะท้อนบนผิวถนนเป็นสายรุ้ง พิมพ์เดินเคียงข้างผม เรากางร่มคันเดียวกัน ฝนตกโปรย ฮ่าฮ่าแต่ไม่ทำให้เราหยุดยิ้ม เธอสวมเสื้อคลุมยาวสีขาว ผมหยิบชายเสื้อเธอขึ้นจากน้ำ เธอหัวเราะเบา ฮ่าฮ่าคุณยังขี้กังวลเหมือนเดิมนะ ผมพยักหน้า ใช่แต่ตอนนี้ผมกังวลแค่คุณคนเดียว เธอเงียบไปครู่หนึ่ง มือเธอเอื้อมมากุมมือผมใต้ร่ม แน่น อบอุ่น นน เธอเรียกชื่อผมช้า ฮ่าฮ่าเสียงเธอเบาราวเสียงฝน คุณเคยเสียใจไหม ที่เรียกรักฉัน ผมหยุดเดิน ฝนยังคงตก รถยังแล่นไปมา แต่เวลาของผมหยุดลงตรงนั้น ผมหันไปสบตาเธอ มองลึกเข้าไปในแววตาที่เคยกลัว แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยความกล้า ไม่เลย ผมไม่เคยเสียใจ เพราะการได้รักคุณทำให้ผมรู้จักคำว่ารักจริงๆ เธอยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำฝนและน้ำตา ใบหน้าเธอเปียกแต่สวยที่สุดในสายตาผม เสียงฝนกลายเป็นดนตรี ถนนกลายเป็นเวทีที่ไม่มีคนดู มีแค่เรากับความรู้สึกที่ไม่ต้องอธิบาย พิมพ์ยื่นมือมาสัมผัสแก้มผม นิ้วเธอเย็น แต่หัวใจเธออุ่นกว่าใคร ฉันเคยคิดว่าความรักแบบฉัน จะไม่มีวันมีตอนจบที่สวยงาม แต่คุณทำให้ฉันเชื่อใหม่ เรากอดกันท่ามกลางสายฝน ผู้คนเดินผ่านไปมา บางคนมอง บางคนไม่สนใจ แต่ไม่มีใครสำคัญไปกว่าคนที่อยู่ในอ้อมแขนของกันและกัน และในค่ำคืนที่ฝนตก ในเมืองที่ไม่เคยหยุดวุ่นวาย ผมพบแล้วว่า ความรักไม่จำเป็นต้องตรงตามคาด ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องถูกยอมรับจากทุกคน มันแค่ต้องจริง และระหว่างผมกับพิมพ์ ความจริงนั้นงดงามกว่าอะไรทั้งหมด